เดี๋ยวผมจะมายัดไส้แบบบ้านๆให้ดูครับว่าเป็นไง อันนี้แกบรูหานะครับ
ฉันยอมรับว่าฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ฉันพอรู้ว่าที่จะดีให้เธอยังน้อยไปแต่เธอยังทนอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป
ที่เธอ
ยัดไปครับ
ไว้ใจ
เดี๋ยวเราค่อยมา ไล่อีกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณ3-4 รอบครับกว่าจะเต็ม
คนอย่างฉัน